รักเขา เขาไม่รัก อันนี้ก็รักเขา แต่ว่าเขาไม่รัก ส่วนนี่ อะไรเนี่ย แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันยังมีอีกตัวละครหนึ่งที่ตกหลุมรักแล้วก็หลงไหลในความเป็นพี่แดงของเรานะ นั่นก็คือตัวละครอย่างยาโยอิชิโมสกินะ ครั้งหนึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเคยเป็นรุ่นพี่ของผมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เป็นรุ่นพี่ของน้องยาโยอิแล้วล่ะ ตอนนี้ผมก็ขอเรียกว่าน้องแล้วกันนะครับ น้องเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นกับนัตสึมินะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงนะที่ชื่อว่าซาสึกิชิวาสุนะครับที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆนะ ทั้งสองคนนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้มีบทบาทในหลาย ๆ ตอนนะครับ แล้วก็รวมถึงตอนนี้ที่ผมกำลังจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละครับ เนื้อหาของตอนนี้มีการเปิดเผยในเรื่องของเคโรโรในตอนที่ 278 นะ ถ้าหากพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นพี่แดงใส่เพโคปองสูตรออกมาซื้ออะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าโดนเคโรโรใช้มาซื้อนะ แต่อยู่ๆพี่แดงเนี่ยก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดนะ ก็เลยรีบเข้าไปดูเหตุการณ์แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหมอบลงนะครับ หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นหมอบลงแล้วเนี่ย พี่แดงก็ได้ใช้ปืนคู่กายของแกจัดการกับสัตว์ประหลาดไม่ดี นี่มันของกินนะครับ นี่มันคือโอโคโนมิยากิอวกาศนะครับ จะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่ด้วยเหตุการณ์นี้นี่แหละทำให้น้องยาโยอิเนี่ยตกหลุมรักพี่แดงของเราในทันทีเลยครับ หลังจากที่พี่แดงจัดการกับไอ้เจ้าโอโคโนมิยากิอวกาศตัวนี้ได้สำเร็จแล้วเนี่ย พี่แดงก็ได้เข้าไปถามน้องว่าไม่ทราบว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ น้องยาโยอิก็เหมือนกับว่าความรู้สึกนี้มันพรั่งพรูออกมาเต็มหัวใจไปแล้วล่ะครับผม แต่ด้วยความที่เพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรกเนี่ย ก็ทำได้แค่พูดว่าขอบคุณที่เข้ามาช่วยนะคะ พี่แดงก็เหมือนกับว่าจะไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะครับ แล้วก็บอกว่างั้นฉันไปก่อนนะ แล้วก็รีบวิ่งหนีไปเลยครับ สาเหตุที่พี่แดงต้องมาจัดการกับเจ้าสิ่งนี้แล้วก็ต้องรีบวิ่งหนีไปเนี่ย นั่นก็เพราะว่าไม่ให้เหลือหลักฐานถึงการมีอยู่ของพวกเขาครับ พี่แดงเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังเรื่องนี้นะ แล้วจริง ๆ แล้วไอโอโคโนมิยากิอวกาศเนี่ยมันเป็นของที่เจ้าพวกเคโรโระเนี่ยแหละครับที่ทำหลุดออกมานะ แต่พี่แดงในสายตาของน้องยาโยอิในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวไปเรียบร้อยแล้วครับ เช้าวันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนเนี่ยน้องก็เอาเรื่องที่ไปเจอกับพี่แดงไปเมาส์มอยให้เพื่อนๆฟังนะ ว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยเจอเนื้อคู่แล้วนะเขาหน้าเหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยฉันไว้จากสัตว์ประหลาดนะ เพื่อนก็แซวนะครับว่าเฮ้ยนี่ไม่ได้ฝันไปหรอกหรอ แต่น้องก็ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ความฝันนะนัสมิก็ถามว่าเจ้าชายที่เธอว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงหรอ น้องก็อธิบายนะครับว่าตัวสูงๆหน้ากลมๆสีแดงๆตาของขวางเหมือนโกรธใครอยู่ตลอดเวลาเลยนะนัสมิฟังแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันแปลกๆวะ <laughs> มันมีคนแบบนี้อยู่ด้วยหรอ หรือว่าแบบรู้สึกคุ้นๆนะครับ และในระหว่างที่คาบเรียนกำลังดำเนินต่อไปเนี่ย น้องยาโยอิก็คิดถึงหาแต่พี่แดงนะ มองไปที่ก้อนเมฆก็เห็นเป็นหน้าของกิโรโระแล้วก็ได้ยินเสียงออกมาจากก้อนเมฆว่า ตอนนี้เธอน่ารักกว่านะ ทำเอาน้องเนี่ยยืนขึ้นมาแล้วก็เก็บอาการไม่อยู่เลยครับจนทุกคนในหัวเราะน้องนะครับผมที่อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเป็นอะไรแบบนี้แต่ก็เหมือนกับว่าการที่น้องยาโยอิเป็นแบบนี้เนี่ยนัตสึมิจะเป็นห่วงนะครับหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนถึงเวลาเลิกเรียนนะฝนก็ตกนะครับในขณะที่เพื่อนๆกำลังรอฝนอยู่เนี่ยน้องยาโยอิก็เหมือนกับว่าจะสติหลุดไปไหนไม่รู้แล้วนะครับเพื่อหาคะนึงหาแต่พี่แดงนะนัตสึมิก็แบบว่ายาโยอิช่วยเล่าเรื่องเจ้าชายที่ว่าให้หน่อยได้ไหมเล่าต่ออีกนิดสิน้องยาโยอิก็กำลังจะเล่าให้ฟังนะครับผมแต่ว่าก็หันไปเจอกับพี่แดงพอดีนะน้องก็แบบเจ้าชายคะ <laughs> นัตสึมิเมื่อเห็นว่าเจ้าชายที่ยาโยอิหมายถึงเป็นใครเนี่ยก็เหวอไปเลยนะครับตายแล้วกิโรโร่จริงๆด้วย <laughs> แต่ตอนนี้พี่แดงของเราเอาร่มมาให้นัตสึมินะครับเมื่อน้องยาโยอิเห็นว่านัตสึมิรู้จักกับคนเมื่อกี้นี้เนี่ยก็ขอให้นัตสึมิแนะนำให้หน่อยนะแบบว่าเป็นแม่สื่อแม่ชักอะไรประมาณนี้แหละหลังจากที่นัตสึมิกลับบ้านไปแล้วเนี่ยก็เดินเข้าไปหาพี่แดงนะครับพี่แดงก็เขินๆนะครับพร้อมกับบอกว่าถ้าจะมาขอบคุณเรื่องร่มน่ะไม่ต้องขอบคุณหรอกแต่นัตสึมิก็มาถามด้วยท่าทางที่จริงจังว่านายคิดจะทำอะไรกันแน่ก็ทำเอาพี่แดงตกใจไปเลยนะครับหลังจากนั้นนัตสึมิก็ได้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังนะว่ายาโยอิจังเนี่ยเพ้อถึงแต่นายนะจนคลั่งไปใหญ่แล้วน้องทามามะกับคิโรโร่ที่แอบฟังอยู่แล้วก็แบบฮะ จริงเหรอ <laughs> ขำจนท้องแข็งเลยนะครับพี่แดงก็บอกว่าเอ้ยฉันก็แค่ช่วยเด็กคนนั้นจากอันตรายเองฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรจริงๆเลยนะทำไมต้องโกรธอะไรขนาดนี้ด้วยล่ะนัตสึมิก็บอกว่าไม่ต้องมาแก้ตัวเลยรีบทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้แดงยาโยอิถึงขั้นว่านั่งเพ้อถึงนายขณะที่เรียนอยู่แล้วเนี่ยจากนั้นนัตสึมิก็เดินหนีไปเลยนะครับผมแต่อยู่ๆนัตสึมิเนี่ยก็เหมือนจะเอะใจขึ้นมาได้นะครับว่าทำไมฉันต้องโมโหขนาดนี้ด้วยเนี่ยแต่ในตอนนี้พี่แดงก็นั่งเครียดแล้วนะครับตัดภาพไปที่น้องยาโยอินะที่กำลังเพ้อหาพี่แดงอยู่นะว่าแบบจะได้เจอกันหรือเปล่านะเจ้าชายขี่ม้าขาวอะไรแบบนี้แหละแต่ก็ได้เจอจริงๆนะเพราะว่าพี่แดงเนี่ยอุตส่าห์ไปหาเพื่อจะจัดการปัญหาให้มันจบๆไปนะครับน้องยาโยอินี่ก็แบบว่าท่านเจ้าชายอุตส่าห์มาหาฉันถึงนี่เลยหรอแต่อยู่ๆพี่แดงก็ทำท่าทางประหลาดๆอะไรก็ไม่รู้นะครับผมที่แท้จริงแล้วมันเป็นแผนของเคโรโรนะที่จะทำให้น้องยาโยอิเนี่ยผิดหวังในตัวพี่แดงแล้วก็เดินจากไปนะครับหลังจากนั้นก็ให้พี่แดงนี่ต่อด้วยคำพูดด้วยแบบว่าเฮ้ยน้องสาวจะไปชูปีดูปีดูกับพี่สองคนหรือเปล่าจ๊ะนะแล้วก็ทำหน้าตาตลกตลกนะไอเหลืองที่แอบมองอยู่เนี่ยก็ขำจนเอ็นขึ้นหัวเลยนะครับแต่เหมือนกับว่าการกระทำในครั้งนี้มันจะส่งผลตรงกันข้ามกับน้องนะครับผมเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่จะหล่อเท่อย่างเดียวนะแต่ยังดูเป็นกันเองมากอีกด้วยน้องปลื้มนะครับเมื่อพี่เขียวเห็นว่าแผนนี้ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยสิบตีกิโลโลเปลี่ยนแผนด่วนนั่นก็คือให้พี่แดงเนี่ยแสดงเป็นพวกอันธพาลนะครับแสดงเป็นพวกอันธพาลด้วยการไปเหยียบหญ้าบริเวณที่มันห้ามเหยียบนะครับผมพี่แดงก็บอกเป็นไงล่ะเป็นพวกไม่มีมารยาทนะครับ <laughs> เมื่อน้องยาโยอิเห็นแบบนั้นแหละก็แบบว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเป็นผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องมีความเถื่อนอยู่ในตัวเองบ้างนะนะพี่เขียวนี่เครียดเลยนะกูเครียด <laughs> เอาล่ะแผนสุดท้ายไม่ชอบความรุนแรงเลยชอบเล่นโคเชชอบถักไหมพรมแต่น้องยาโยอินี่ก็แบบน่ารักอ่ะ พี่แดงเนี่ยก็แบบเอ้าไม่ได้การละไอ้เขียวพี่ฟ้านี่ก็พูดขึ้นมาเลยนะครับว่าความรักนี่มันทำให้คนตาบอดจริงๆเว้ยและในตอนที่ทุกคนกำลังคิดกันอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปดีเนี่ยพลทหารธรรมะก็ได้เอาทาโกยากิอวกาศมาส่งครับแต่ว่าเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับผมทำให้กล่องอาหารนั้นเนี่ยมันไปหล่นตรงบริเวณที่พี่แดงคุยกับน้องยาโยอิอยู่นะพี่แดงที่กำลังเขินๆอยู่เนี่ยก็จำเป็นต้องจัดการกับสัตว์ประหลาดวงเล็บทาโกยากิอวกาศพวกนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อปกป้องน้องยาโยอินะครับแต่ก็จำนวนสัตว์ประหลาดมันเยอะเกินไปนะครับจนทำให้พี่แดงถูกพันธนาการไว้นะครับไม่สามารถขยับตัวได้นะก็โดนลุมอ่ะเนาะช่วยไม่ได้ไม่งั้นโดนมันกินแน่ก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวเองหรือว่าเอาร่างจริงออกมาจากเพโคปองสูตรนะครับสีหน้าของน้องยาโยอิหลังจากที่ได้เห็นร่างจริงของพี่แดงเนี่ยก็ดูจะผิดหวังนะครับประมาณว่า เจ้าชายคะทำไมตัวหดเหลือแค่นี้ล่ะคะเมื่อพี่แดงจนมุมแล้วเนี่ยพี่เขียวก็ต้องใช้ไหวพริบทำอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าพี่เขียวเนี่ยรู้ว่าพี่แดงเนี่ยยังไงก็ต้องสารภาพไปแบบหมดเปลือกแน่นอนนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่แดงเนี่ยกำลังพูดว่าจริงๆแล้วฉันอะเป็นมนุษย์ต่างดาวมาที่ดาวนี้เพื่อรุกรานนะพี่เขียวก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับบอกว่าแหมมาอยู่ที่นี่เองหรอในตอนนี้เนี่ยก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูตอนก่อนๆเนี่ยก็อาจจะจำไม่ได้นะครับคือน้องยาโยอิเนี่ยจำเคโรโรได้นะครับคือตอนนั้นเคโรโรมันไปติดเกาะกับพวกนัสึมิแล้วเหมือนกับว่าจำเป็นต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะเคโรโรมันก็เลยต้องโกหกไปว่าเป็นภูตของเกาะอะไรแบบนี้นี่แหละหลังจากที่ยาโยอิเจอกับเคโรโรเนี่ยก็ทักทายกันนะครับเคโรโรก็บอกไปว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยฉันออกมาตามหาเพื่อนนะน้องยาโยอิเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เปรียบเทียบดูนะครับแบบอุ้ยตายดูดีๆแล้วมันก็เหมือนกันเลยนี่หว่านะครับก็นึกว่าเป็นเจ้าชายที่ไหนที่แท้ก็เป็นคุณภูตนี่เองแต่ก็เหมือนกับว่าพี่แดงเนี่ยจะไม่ยอมนะครับก็เลยบอกน้องไปว่าพูดเพิดอะไรกันนี่ฉันกำลังจะพยายามอธิบายความจริงให้เธออยู่นั่นเนี่ยหลังจากนั้นพี่แดงก็โดนปิดปากไปนะครับน้องก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้เห็นพวกนี้นะมีทั้งภูตสีดำแล้วก็ภูตสีฟ้ามาเพิ่มด้วยแต่ก่อนที่พวกเคโรโรจะหนีไปเนี่ยน้องยาโยอิก็ได้ถามกับพี่แดงว่าหลังจากนี้เราจะได้เจอกันอีกไหมนะครับพี่เขียวก็อาสาตอบแทนไปนะครับประมาณว่าได้เจออยู่แล้วถ้ายังมีหัวใจของความเป็นเด็กอยู่แล้วก็นะไม่ว่าเมื่อไหร่เราก็จะได้เจอกันอีกแต่ว่าตอนนี้ต้องลากันก่อนแล้วล่ะจ้าหลังจากนั้นไอ้พวกนี้ก็มาวางแผนกันต่อนะครับว่าเดี๋ยวจะจัดการกับทาโกยากิอวกาศที่เหลือนั้นนะแต่อยู่ๆนัสึมิก็ปรากฏตัวออกมานะครับเคโรโรก็เลยขอโทษนะว่าแบบมันช่วยไม่ได้มีแต่วิธีสุดท้ายนี่แหละที่ต้องปรากฏตัวออกมาให้เห็นแล้วนัสึมิก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะยาโยอิน่ะจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคือผมสงสัยนะครับว่ามันเป็นห่วงอะไรเนี่ยทั้งที่ตัวเองเป็นคนบอกให้พี่แดงมาปฏิเสธเขาแท้ๆนะหลังจากนั้นนัสึมิซาสกิแล้วก็ยาโยอิจังก็ได้มาเจอกันระหว่างทางไปโรงเรียนนะครับนัสึมิก็ถามว่ายาโยอิไม่เป็นอะไรแล้วหรอพร้อมกับทำสีหน้าเศร้าๆนะครับยาโยอิก็บอกว่า ได้เวลาแล้วสิเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอกก็คือน้องเลือกที่จะไม่พูดอะไรนะครับพร้อมกับวิ่งออกไปทั้งน้ำตาเลยนะแต่น้องก็ปลอบใจตัวเองนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงก็น่าจะได้เจอกันอีกสักครั้งนั่นแหละคุณภูตสีแดงของฉัน คุณคิดว่าในตอนนี้เนี่ยนัตสึมิทำร้ายเพื่อนของตัวเองหรือเปล่าครับหรือใครคิดว่านัตสึมิทำถูกแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆผมก็แอบเชียร์น้องยาโยอินะเพราะว่านอกจากน้องแมวกับพี่เหลืองแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครรักพี่แดงแล้วละครับผมเรื่องราวความรักสั้นๆระหว่างยาโยอิกับจ่าสิบตรีกิโรโระก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะใครที่วางแผนจะสารภาพรักกับใครในวันนี้เนี่ยก็เอาไปทำคนอื่นน่าจะดีกว่านะครับแหมล้อเล่นนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับความรักมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นแหละเนาะแล้วถ้าใครอยากจะสมหวังในเรื่องความรักเนี่ยก็พิมพ์ 99 สาธุมานะครับเดี๋ยวผมช่วยอวยพรให้นะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ